สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมป่าวันเดี๋ยวกลับมาไทยแล้วพี่น้องครับ เฒ่าพี่ปอบนี่ <laughs> มุเจ้าเจ้าไปเจ้าบ่คืนฮอดหมู่ข่อยเลยนะ
ไทยก็ ไทยคนก็เบิ่งคลิปละ400-500นี่ล่ะ
เออเฮ็ดไปเพื่อยังเพื่อให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งความเคลื่อนไหว
ครับ นั่นเดียว
เฒ่าพี่ปอบหนีให้จากข่อยไปนะ
โอ้ยมัน
บ่คิดฮอดหมู่ข่อยเลยว่าสำบายคิงแล้ว
เขาเจ้าว่ามันก็จำเป็นแล้วแนวโตมันหนาใหญ่เนาะเฮ็ดจั่งใดสิได้หน้าน้อยจังปลาหลด
เออ <laughs>
มันยากเนาะ <laughs> ยากอย่างงัวหลายตัวถึงจ้องนึกว่า
อัน นั้นมาแทนในบทด้วยน่ะ
ของแท้เนาะ
เออของแท้
เอาเว้าผู้เดียวเดียว
ผู้ จัดการธนาคารบ่ได้บ่ธรรมดาได้เลย
ได้
เฮ้ย ผู้จัดการ
ดาราช่องเสียรถสวนนะ
แม่น คนดัง ว่า
เดี๋ยวนะ
มาสมัครมื้อแรกว่าสิอยู่บ่ได้
เออ
เออมาหมู่มานำกันนี่บ่ได้
มันขี่มอไซค์มาพะนะมื้อ
แม่น
เออหนังใครว่าสาย
เออ
ขี่มาเอ้า
ขี่มาแต่มุกดาหารล่ะครับ
มาใส่บ้านอยู่ไสครับอยู่มุกดาหารครับป้า โอ้แสดงว่าสายเดียวกันกับพ่อใหญ่ยิ้มนั่นน่ะ
เออ
อยู่มุกดาหาร
ขี่มอไซค์มาแหล้ว
ใจล้วนๆนะ ขี่มาจากมุกดาหารเลย
นี่ล่ะทีมงานข่อยเฮ็ดงานก็บ่ไป
มึงยังเห็นแล้วไหนหำ
บ่สิ
ฟ้าวจ้างเดี๋ยวมันแดดว่ะ
ฟ้าวเฮ็ดไปซอยวงสองให้พ่อใหญ่วัน
อย่าเห็นเร็วเลยมันใน
<laughs>
ไปอีหลีวะน่ะ <laughs> ถ่ายเลย งานไม่รุ่นมันก็ข้าวเดียวไม่นี่นะ
เข้าที่แล้วเวลาเท่าไรเป็นเวทีเท่าไรเป็นเวทีอย่างเดียวนั่นกันเวลาได้แล้ว
น่าสิได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับอยู่มาทันแล้วชั่วโมง2 ชั่วโมง ก็ใช้ระบบเดียวกันกับบ่หลับบ่นอนล่ะมาฮอดก็คือแบ่งแผนกแบ่งกันเฮ็ด ทุกคนก็สู้เฮ็ดกันไป พุ่นบักหัวหน้าทีมบักน้อยๆ
เขาเจ้า ตอนลูกเดียวครับ
อันนี้
ซื้อเหล้าซื้อว่าหยังดอกซื้ออีหลีแต่ผมเหมือนแต่
เอานี่ก็เอิ้นอ้วนๆคือกันนี่ก็ได้
เออ
เขาก็รู้จักเบิดว่าก็อ้วนกันเด้
ผมเอิ้นแต่พญาวัน มันเอิ้นไงเด้
อ้วน อ้วนหนึ่งไปอ้วนสองมาหมดน่ะ
มันเอิ้นไง
อันนั้นก็บ่ได้ซื้ออ้วนได้ปะ ผู้ ทีมพุ่นไปก็ได้ ใส่งานอยู่นี่เลยติ
วันนั้นเห็นช่องบองดำบ่ไปไทย ไปสัมภาษณ์ซุมเรียน
สัมภาษณ์ทีมเกรียงไกร
เที่ยง แม่น อยู่หันเบิดแล้วเนาะเต่าหยองไอ้เฮ็ดเที่ยงกลุ่มซุ่มไปยังอ้วน
พญวัน เออ เออ
เขาบอก ไอ้อิหยังก่อน บักกัด
เออ
บัก
โอกัด
นองบักกัดบักนองมัน
อยู่หมดเลยตัวนี้
แม่นอยู่หมดเนาะ
อืม
เขาบอกกัน อิหยังบักคนนมน่ะ
คิดฮอดอยู่เด้ทีมงานก็ได้เนาะเคยอยู่เคยลุยเคยสู้มานำกันเนาะ
โอ้ยคิดฮอด
อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ถิ่มมรดก วิชาไว้ให้ เติบหนึงพุ่นละซุมบ่แล้วบ่นอนนี่ก็ได้วิชาเพิ่นมาแต่หันละ ในการบริหารจัดการนี่ก็ได้
ส่ง
ฮะ
ฝนอยู่มันนำเฮาถึงไปแล้ว อันนี้มัน
บ่มีกลุ่มฝนมันมีฝนกลุ่มเดียวเมื่อคืนนี่ เออมันมีกลุ่มเดียวแล้วมันก็จากไป มันบ่ได้ซ้ำเหี้ยดอกยามนี่
ผู้ใดเห็นอันนี้กินอยู่
พอนี้อาทิตย์ก็พอนี้หลอดเราไปพุ่นยังพุ่นเนาะเออ เออ พอดี FC เพิ่นเอามาเนี่ยมาให้ก้อนหนึงอยู่หั่นเฮ็ด ปักมุนๆเอาซั่นดอก มันสูงบ่ สูงบ่บ่ อยู่แต่ว่าท่านเด็ด นอนนี่พี่น้องมาฮอดไอ้นั่นข้าวหนึ่ง งั้นเราลงหันลงของลงเวทีสักกันครับ ยังเวทีวงสองยังไม่เข้ามา ใกล้สิเป็นลูกเป็นร่างแล้วล่ะ ขึ้นแล้วบัด ขาทั้งพุ่นขึ้นไว้ก้อนละซีสั้น อะไรขึ้น ฟังหลังก็ฟังข้าง รอวงสองว่าที่นี่วงสองนี่ฮอดเที่ยงนี่ฮอดบ่บ่
ท่านละมาอยู่ที่บ่
บ่ วงสองยังไม่มา นี่วงหนึ่งก็จะได้พื้นที่คนก็สิเข้าอยู่นี่ละสังกะสีก็จะอ้อมน้ำหัวไปนี่
เอาคนอ้อมใส่กันสิบ่
อ้อมใส่กันละแต่ว่าห้องก็จะอ้อมไปนี่ ออดรอดออดรอดไปนี่ เอาสองเท่าทางนี้ก็โจกตากันเจ้าภาพเพิ่นเมียแล้วจ้ะล่ะ เมียแล้ว โอ้ นี่
เมียงเมียงเมียง
แต่ว่างานเขาเรา
เมียงเมียง
เอานั่นใส่น้ำนั่นน่ะสามหน่วย
ได้ละ
นั่นน่ะบักพริกน่ะมันบ่เผ็ดดอกโอ้ยบ่ได้ดอก เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
สามหน่วยใส่
หน่วยเอาหน่วยเดียวก็พอละลิตน
บ่นั่นดอกเลือดตนหยัง
ฮึบ
เฒ่าบ่แห้งหรอก
เอา
กินกับ
เอาสนะสามกับสามก็ต้องลิตนพอยุดว่าตายกับทีมซื้อเอา
บ่ซิมมังกรซิมมังกรเนี่ยบ่สิเสียข่อยบ่สิ
ฮึบ
คงคือไปใหญ่หนางานสิ
นี่คือพ่อใหญ่ใหญ่น่ะยันบ่ได้เด้ทั้งหนึ่งทั้งนอกอยู่ทั้งหนึ่งเข้าไปเรียบร้อยแล้วบ่ได้ยากเด้
ทั้งหนึ่งค่ายเขียวทั้งหนึ่งค่ายเขียวห่างทั้งหนึ่งลงไปเหรอ
เนี่ยสัตว์ดอกคือมีอยู่สิ
หอมดีบ่
มาแม่ป้า
โอ้ยกโป้เลยฮะ
มาแม่เจ้า
โอ้ข่อยเป็นบ่สนัดปานใดว่าข่อยกินดิบบ่เป็น
บ่ได้ดอก
ฮะ
มาสิมา เอาเฮ็ดคำใหญ่ๆให้เบิ่งอีกกันนะ
ฮะ ป๊าดอันนี้มาให้มาหลายแท้นี่
แซ่บคักสิอ้าย
30 กีบ
<laughs> เฮ็ดละติวันนี้
ไปยังไงนี่
<laughs> ให้แล้ว <laughs> ให้แล้ว
บอกว่าจะกันแกล้งเล่าว่าเขา
เออ เรียนกับไผฮะ
พ่อเราได้ฮอดพกบีมาให้
ตีของแท้เลยติ
ของแท้เลย
เออ
โอ้ย
พกไง
พวกบักไงหนึ่ง
นี่ขอบคุณนี่พอแล้วบ่ได้อยู่น้ำคุยน้ำเรา
เอาขวดมาทาง
เออเดี๋ยวสิจัดการดอกเดี๋ยวสิปรุงนั่นดอก
หากระเทียมใส่ นี่กระเทียมมีพอหลอด
นี่หา
เทียมใหญ่ใส่
เดี๋ยวจะ
ทุบใส่
ปรุงไว้แต่ใส่เลยบัดนี้ เอ้า ปื๊ดคือให้มาหลายแต่บ่นับใส่กิโลนำบ่หือนี่
อันไหน
นี่ล่ะ ซอยใส่หมดได้ มันจะได้ปริมาณเลอะๆ
ยามันนี่เขาต้องห่วงเลย
มันจะได้เยอะๆ ก็สิยากนะมันตั้งสองเวทีก็เลย ต้องอยู่กำกับเขาคัก
โอ้
ที่ของ
ๆนะ
ก็กินก็ที่ไลฟ์หมดสิมา
อยู่กำกับคักๆมัน ต้องแบ่งโซนกันลงตัวเด้ คันบ่ซั่นยากกว่าไงแล้วเฮา ได้ยากกำกับแน่ใครแน่ว่าลูกทีมเจ้าของเข้าใจว่ามันหันไปไสบ่หันไปไส
ว่าไงลูกกินเจ้ามันลงตัวแล้ว ไว้แจกเขาได้แล้ว
เพิ่นพากันลังมาไหว้พอ
ของชุ่มนั้นได้ไหม
เด้
ของชุ่มนั้น
ของทุนว่าท่านมาฮอดเด้
เอาบ่
เอออันนี้ก็มาแต่ทีมประดับเพื่อนกับเฮานี่ล่ะ เอาคลิปนี้ไปสมีสักก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง